เคาะออกมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เคาะออกมาแล้ว รายการจะไปทัวร์กทม ย่านกออกมาบอกเลยว่า FC แม่ๆทางกทม เตรียมตัวเบิ่งเสียงวิหคได้ สิเป็นมื้อใด เดี๋ยวคุณย่าสิเว้าสู่ฟังนะคะ
พี่น้องคะ ยางรัดผมบรินดา ผลิตภัณฑ์จากบ้านคุณย่า แฮนด์เมดโดยตรง งานละเอียด นุ่ม สีหวาน ไม่รั้งผม ติดต่อซื้อในช้อปปี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย มิตรหมอแคน แฟนหมอลำ FC ของหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร FC ของอีหล่าน้อย อ๊ะอาย สกุณาพร เสียงวิหค FC ของคุณย่ากะมาแล้ว JO2 Official พี่น้องคะ ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานี่ ก็มีหลายอย่าง งานของหมอลำเสียงวิหคนี่ ไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลย ปังแฮง บ่ว่าสิเป็นงานเจ้าภาพหรือว่าเป็นงานผู้จัด เดินสายบ่ได้หยุดบ่ได้หย่อน เดือนกุมภาแม้แต่วันที่ ตอนที่กำลังบอกต้นเดือนที่สิมีโปรแกรมการแสดง วันที่ 18 19 เพิ่นก็ว่างไว้ แต่พอมาถึงวันจริงๆ ไม่ว่างสักหม่องค่ะพี่น้องค่ะ เต็ม ถือว่าเต็มเลยนะคะ ถือว่าหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร ปีนี้เป็นปีทองของเพิ่นอีหลี บ่ว่าสิเป็นหมอลำหรือว่าสิเป็นการโชว์ เต็มสตรีม เล่นสุดเล่นดี เล่นดีทุกเรื่อง หมอลำแม่ย่ารับบ่ได้ ลูกสะใภ้เป็นกะเทย หรือว่าอิทธิพลคนชั่วช้า น้ำตาโสเภณี นักแสดงทุกคนเล่นดี แม้กระทั่ง แม้แต่นักแสดงตัวเล็กๆ รวมทั้งอ๊ะอายด้วย นี่แหละ ตัวยืนของวง ไทเฮาเชื่อว่าจั่งซั้น ไทเฮาเชื่อว่าอีหล่าน้อยเป็นผู้เฮ็ดให้วงปัง วงดัง กระแสของอีหล่าน้อยก็มาแฮง แต่พอมาถึงตอนนี้กระแสของทุกคนก็เลยมาร่วมกันเบิด ทุกคนเป็นจุดยืน มีจุดยืนของเจ้าของ เป็นการแสดง เป็นเข้าขากันได้ดีคัก เห็นไหม และมีการได้ไปมีงานจ้างข้ามปีนะคะ แม้กระทั่งปีหน้า งานเลาะๆ สิเต็ม กะไว้ว่าสิเล่นแค่ 200 งาน ตอนนี้น่าจะเกือบเต็มแล้ว 200 งาน สงสัยสิได้ แต่ปีหน้าเพิ่นมีสองวงนะคะพี่น้อง ปีหน้ามีวงหมอลำอลังการโชว์ด้วยเหมือนกัน ราคาก็สิลดหลั่นมาจากหมอลำวงใหญ่ หมอลำเสียงวิหค เพราะว่าวง หมอลำอลังการโชว์จะไม่มีพ่อจ๋าอีหลาน้อยไปนำ สิมีนักร้องคนอื่นที่เพิ่นสิคัดสรรมา แต่ผลงานก็น่าจะอลังการสมชื่อ เฮาถ้าเบิ่งนะคะ คิวแรกของหมอลำอลังการโชว์นี่เพิ่นมาเล่นอยู่จังหวัดคุณย่าพอดี อำเภอปากชม จังหวัดเลยนะคะ เป็นงานประเดิมแรกของอลังการโชว์ บัดทีนี้วงใหญ่สำหรับที่จะไปเดือนเมษา ย่านุลาวเคาะมาแล้วว่าเดือนเมษาจะได้ทัวร์ กทม. ของพระประแดงโปรโมชั่น ย่านุเพิ่นเคาะมาออกมาแล้วนะคะ แต่บ่ทันได้ เฮาก็บ่ทันได้เบิ่งดอก เรารอดูคิวงานตอนเดือนเมษา แต่ที่แน่ๆ วันที่ 3 4 5 6 อันนี้ของแค่เกริ่นๆ ไว้ก่อนนะคะ ต่อไปก็น่าจะมีอีกอยู่ อันนี้เป็นเกริ่นๆ ของพระประแดงโปรโมชั่น แต่สถานที่สิไปแสดงอยู่ไส ยังไม่ได้กำหนด เฮายังบ่ทันได้รู้ เพิ่นยังบ่ทันได้เคาะออกมาเทื่อนะ แต่ที่แน่ๆ คืออันนั้น ไปแสดงอยู่ไสเป็นหน้าที่ของผู้จัดที่เพิ่นสิไปคอนแทค ติดต่อเพิ่น แต่เพิ่นไปแน่นอน เพิ่นบุ๊กงานไว้แล้ว เพิ่นจองวันไว้แล้วนะคะ สำหรับการทัวร์ไป กทม. ครั้งนี้หลังจากตอนเดือนเมษาก็สิเป็นรอบสองเนาะ เป็นหน้าร้อนเด้ บัดทีนี้รอบก่อนไป หลังจากที่เปิดฤดูกาลก็ไปทัวร์กรุงเทพฯ มารอบหนึ่งแล้ว รอบนี้สิเป็นรอบที่สองพี่น้องคะ จะเป็นช่วงฤดูกาลก่อนสิปิดฤดูก็สิทัวร์ น่าสิเป็นรอบ ปีหนึ่งเพิ่นก็สิได้ลงไปประมาณจักรอบสองรอบนี่แหละเนาะ บ่ค่อยได้เยอะ ถ้าเบิดงานเจ้าภาพฤดูกาลงานบุญงานกฐินอิหยังจองไว้แล้วก็สิเป็นคิวของทาง กทม. นั่นคือของผู้จัด เพิ่นต้องไปหาที่ลง เพิ่นก็ต้องสิรู้ล่ะค่ะ ดูซิว่าสิได้ไปแถวๆ หมอชิต 2 ไหม ซึ่งไทเฮาลุ้นทุกปีแหละ ถ้าไปยามใดก็สิลุ้นว่าหมอชิต 2 เพิ่นสิเปิดให้แสดงหรือยัง หมอลำวงต่างๆ ก็สิได้ทัวร์พร้อมๆ กันนี่แหละค่ะ หลายๆ วงเขาเจ้าก็สิไปทัวร์ประมาณเดือนนี้แหละ ก็จะมีหลายที่หลายคณะไป ดูซิว่าเสียงวิหคนกพงศกร หมอลำเสียงวิหคนกพงศกรเนี่ย ผู้จัดพระประแดงโปรโมชั่น เพิ่นสิเอาไปลงไส เพิ่นน่าสิมีหม่องไว้แล้วละ แต่บ่ทันได้เคาะออกมา รอให้มันมีคิวงาน ถ้าเบิ่งเพิ่นสิรายงานคิวงานตอนต้นเดือนเมษา สิ้นเดือนมีนานี่น่าสิมีมาแล้วนะคะ ประมาณปลายๆ เดือนมีนา รอดูนะคะว่าพระประแดงโปรโมชั่นเพิ่นสิพาไปเปิด งานแรกสำหรับฤดูกาลนี้เที่ยวที่สองสำหรับการลงกทมจะได้ไปลงที่ไหน มีหลายที่แหละ เฮาถ้าฟังข่าวนะคะพี่น้องว่าเพิ่นสิพาไปลงไส แต่ทัวร์ครั้งนี้เป็นทัวร์ครั้งที่น่าจะเป็นพิเศษหน่อยเพราะว่าผลงานการแสดงเริ่มจะอยู่ปากไป เริ่มจะเข้า ไม้เข้ามือเบิดแล้ว การจ้างงานการอิหยังไปดูซิว่าทางแถวกรุงเทพจะมีการจองงานเพิ่มไหม ถ้าผู้จัดเพิ่นสิจองต่อไหมถ้าไปได้ดี สามารถจองต่อเลยนะถ้าไปทำครั้งนี้เข้ากรุงเทพได้ก็เป็นการไปโปรโมทวงนำแล้วก็ไปเป็นการ โชว์ศักยภาพของ หมอลำเสียงวิหคว่าระดับการ สเต็ปการ ดังการปังของเพิ่นสเต็ปการเฮ็ดงานของเพิ่นเพิ่นก้าวไประดับแต่ได้ยิน ทางที่เขาเจ้าจัด ระดับหมอลำปังๆนี่เสียงวิหคก็ไม่น้อยหน้านะคะเสียงวิหคปีนี้มาแฮงอีหลีมาไปเล่นไสเล่นไสนี่วิกแตก ถ้าไม่มีอุปสรรคนะพี่น้องค่ะถ้าบ่มีฝนบ่มีอุปสรรคอย่างอื่นไปหม่องใดก็สร้างได้ขยายสังกะสีเกือบทุกหม่องปีนี้ถือว่า ประกาศศักดาเต็มโตแล้ว ลองไปดูซิว่าไปกรุงเทพนี่เฮาก็รอลุ้นทุกครั้งเลยแต่ก็ขอให้การเดินทางไปกรุงเทพครั้งนี้ ราบรื่นแล้วก็ดังๆปังๆให้ผู้จัดได้กำไรแล้วก็วิกแตกให้ได้ติดใจต่อการต่องานไปอีก เรื่อยๆนะคะ ให้จองงานไปเรื่อยๆสำหรับสายกทมฝาก ทางแม่ๆกทมก็เตรียมตัวรับเตรียมตัวมาไล่อยู่แล้วแม่ๆกทมเพิ่นหลายเตรียมตัวรับขวัญหลานแล้วก็ขวัญของ ดูผลงานปลายปีของหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนะคะคลิปนี้คุณย่าฝากไว้แค่นี้ก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้คุณย่านะคะสวัสดีค่ะ
นี่มาเป็นสาวอุดรแล้ว
แม่นค่ะ
เรียน <laughs> อยู่โรงเรียนไหนก่อน
บ้านค้อดอนแคน
โอ้ยจักพ้ออากาศจักพ้อฝุ่นจักพ้อหยังพี่น้องเอ้ยจักลมจักแดดจักฝน
ก็เรียนกับกลัวสอนควบกูดี
มันไม่ได้สอนความเลยค่ะย่า
สาวบ้านค้อดอนแคน
ค่ะ
ไปเรียนจักเทียบ่
เรียนออนไลน์ค่ะ
เรียน